โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เริ่มต้นนะครับกันที่ฝั่งของขา buy ก่อนเลยนะครับในวันนี้นะทองคำนะครับตรวจสอบดวงชะตาแล้วนะครับเส้นสัญญาณชีพจรพบว่าภาพรวมหน้า buy นั้นกำลังมีความได้เปรียบอย่างมากเลยในตอนนี้เนื่องจากว่า dollar index เริ่มขยับปรับตัวลงเข้าสู่บริเวณโซนแนวรับสำคัญแล้วแล้วถ้าเกิดยังลงหลุดกว่านี้ไปได้อีกตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่สวยแล้วสำหรับทองคำหน้า sell นะครับดังนั้นหน้า buy เป็นต่อมากๆและยิว10 ปีเองก็กระโดด gap ร่วงลงมาเช่นเดียวกันทั้ง2ตัวนี้เข้าสู่บริเวณโซนแนวรับบางคนบอกว่ามันอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเปล่าคุณเพราะว่าดอลลาร์และยิว10 ปีเวลาเข้าสู่แนวรับถ้ามันไม่ผ่านมันก็ดีดตัวขึ้นจากตรงนี้ทองคำก็อาจจะต้องย่อตัวลงมองแบบนั้นได้หรือไม่คำตอบก็คือว่ามองได้เหมือนกันครับพี่ๆนักลงทุนแต่ผมกลับให้น้ำหนักว่าด้วยความที่สถานะตลาดตอนนี้เนี่ยมันเป็นบวกทั้งหมดแล้วมันเลยมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยนักลงทุนครับที่ว่าราคาทองคำนั้นอาจจะมีโอกาสในการขึ้นมากกว่าการลงนะฮะในช่วงเช้าๆนี้บ่ายๆนี้บางคนถามต่อนะครับว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงคุณว่าทองมันจะขึ้นต่อได้จริงๆพี่ๆนักลงทุนจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีตัวเลข 1923.79 ตัวเลขตรงนี้ผมใส่เครื่องหมายติ๊กถูกเอาไว้เพื่อบอกกับนักลงทุนว่า มันคือจุด ประกันความเสี่ยงไม่ใช่ประกันความเสี่ยงขอโทษครับเขาเรียกว่าเป็นจุดวัดกำลังกราฟทองคำที่เริ่มขยับปรับฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงเช้านี้ประมาณ 300-400 จุดต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้เป็นการขึ้นของจริงนะของจริงเนี่ยจะมาถ้าราคาทองคำภายในระยะเวลา 1-3 ชั่วโมงนี้สามารถขึ้นอีกสักประมาณนะครับไม่ถึง100 จุดเนี่ยกลับขึ้นไปยืน 1923.79 ได้โดยที่ไม่มีการกระตุกนะฮะเวลาชนแล้วไม่ได้ย่อถ้าขึ้นทะลุแปลว่าอะไรครับแปลว่าราคาทองคำนั้นจะสามารถลุ้นในการขึ้นต่อได้เลยโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยผมจะให้เป้าทองคำเอาไว้สูงถึง 1,929 ถึง 1,935 เลยนะครับ พี่ๆขาบ่ายจะถามต่อว่ามันจะมาแน่เหรอคุณบริเวณโซนแนวต้านแถวนี้ครับ มาครับแต่มีเงื่อนไขเดียวทองต้องขึ้นจนสูงกว่า 1923.79 เสียก่อน มันถึงจะสามารถขึ้นมาแถวประมาณ 1,930 กว่าแถวนี้ได้ ชัดเจนไหมครับทุกท่านอ้าวแล้วอย่างตอนนี้คุณมันยังขึ้นไม่สูงกว่า 1923 เลยมันมองไงครับเนี่ยมองว่ากำลังบายมีแต่ยังมีไม่มากพอครับยังมาไม่เต็มประมาณนี้เลยครับนักลงทุนครับที่เราจะสามารถมองได้โอเคนะครับอ้าว แสดงว่าถ้ามันขึ้นไม่ถึง 1923 กำลังบายมาไม่เต็มมันก็มีโอกาสย่อไม่ใช่เหรอคุณครับก็มีอยู่ครับแต่ต้องเข้าใจแบบนี้เวลาทองคำเกิดแท่งเทียนสีแดงหรือว่าเกิดการย่อตัวลงมาเนี่ยคนก็จะต้องถามกันแล้วนะครับว่ามันจะย่อลงลึกไหมมันจะกลับไปเป็นหน้าเซลล์เลยหรือเปล่าผมก็เลยให้จุดประกันความเสี่ยงกับพี่ๆขาบายว่าในวันนี้ถ้าเราไม่ได้เห็นราคาทองคำลงไปจนถึง 1918 หรือ 1914 เนี่ยนะครับนักลงทุนนะ แปลว่าทองคำนั้นจะไม่กลับหน้า sell มันจะยังอยู่ในทิศทางฝั่งของขา buy ต่อไปเรื่อยๆ และคนที่ติด sell อยู่ต่ำกว่าบริเวณ 1914.5 ทุกคนเนี่ยก็จะยังเป็นคนที่มีปัญหา เพราะถ้าราคาทองคำไม่ทุบจริงๆเนี่ยเขาจะหลุดไม่ได้เลยนะครับ และในวันนี้เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบว่า 100% เนี่ยเกิน 50% เนี่ยโอกาสในการขึ้นมันมีมากกว่าการลงอยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้พี่ๆพิจารณาด้วยนะ แล้วผมไม่มีของผมจะ buy คุณ buy ตรงไหนดี buy ตรงนี้เลยได้ไหมครับ buy ตรงนี้ราคาไม่สวยเป็นราคาของคนใจร้อน ถ้าใจเย็นต้องมารอ buy ที่โซนน้ำเงิน แต่ถ้าเกิดว่าใจร้อนหลอตน้อยๆ ก็สามารถเฉลี่ย buy ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าทองมันจะเหลือพื้นที่ในการขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ โอเค น่าจะชัดเจนแล้วขา buy ขา buy ถ้าเกิดว่าชัดเจนนะครับ เข้าใจตรงกันนะ รบกวนขอเลข 1 คนละ 1 ตัวด้วยครับนั่นถูกครับ ขอเลข 1สำหรับพี่ๆฝั่งขา buy ครับ ต่อมามาคุยกันที่ฝั่งขา sell ขา sell บอกว่า เอ๊ะคุณครับ ผมทำยังไงดีให้ได้กับทองหน้า sell ครับ ทองหน้า sell จะมีคนอยู่ 2-3 ประเภท ประเภทแรกคือประเภทที่ติดลบอยู่ ติดลบในที่นี้ต้องคุยกันว่าติดลบแถวไหน ถ้านักลงทุนติดลบต่ำกว่า 1914.5 ลงไปเลย แบบนี้แปลว่าอะไรครับ แบบนี้แปลว่านักลงทุนจะมีปัญหานะ ถ้าทองไม่ได้ย่อจนถึง 1918 นักลงทุนจะต้องรู้ตัวก่อนว่านักลงทุนจะไม่สามารถที่จะหลุดได้เลยจากไม้ sell ดังนั้นวิธีการในการแก้ไขจะมีด้วยกัน 2 ประการ ประการแรกก็คือแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วน ประการที่ 2 ก็คือนักลงทุนจะต้องพิจารณาในการไปออกไม้แก้อยู่ที่บริเวณโซน 1929ถึง1935 ซึ่งเป็นโซนแนวต้านที่หนาสุดๆเลยครับทุกท่าน โอเคไหมฮะ อันนี้คือให้มุมมองกับพี่คนที่ติดลบเอาไว้นะ ส่วนบางคนบอกว่าคุณครับผมก็มีไม้ sell เหมือนกันติดลบอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลบเยอะอะไรเท่าไหร่ครับผมเพิ่งจะ sell ไปแถวๆประมาณ 1,918 1,919 1,920 ถ้านักลงทุน sell เอาไว้บริเวณแถวนั้นจริงๆ แล้วก็ แปลว่านักลงทุนยังสามารถลุ้นในการย่อตัวลงมาถึงได้ ยังไม่ต้องออกไม้แก้นะครับทำกำไรก็ได้ตามปกติเลย แต่ถ้าเกิดว่าทองมันได้ขึ้นเกิน 1923.79 เมื่อไหร่แล้วก็มันจะเป็นการบอกกับนักลงทุนเลยนะว่า ผมคงจะไม่ได้ย่อกลับลงไปหาคุณแล้วนะ คุณเตรียมตัวออกไม้แก้ที่โซนประมาณ 1929 ถึง 1935 ได้เลย นี่คือมุมมองของคนติดลบครับ ต่อมาคือมุมมองของคนที่ภาพใหญ่ที่เขายังมีกำไรไม้ sell อยู่นะครับ ก็จริงๆทองมันเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วมันมาพร้อมกับพื้นฐานกับปัจจัยทางเทคนิคแล้วนั่นถูกแต่ต้องพิจารณาในการแบ่งปิดเก็บทำกำไรบางส่วนได้บ้างแล้วนะพี่นะ อันนี้เราแจ้งกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วตั้งแต่นู่นเลย ตอนที่ทองคำมันอยู่แถวๆประมาณ 1,900 ต้นๆจนตอนนี้เนี่ยมัน 1,920 กว่าๆแล้ว ยังไงก็แบ่งปิดเก็บทำกำไรบ้างนะครับพี่นะ แล้วก็ประเภทสุดท้ายคือคนที่บอกว่าคุณครับผมไม่มีของอยากจะ sell เอาตรงไหนดี ก็มีตัวเลข 3 ตัวนี้ครับ ถ้านักทุนใจร้อน 1923.79 sell ได้ 1 ไม้เบาๆ ถ้านักทุนใจเย็นนะไปรอ sell ที่โซนสีน้ำเงินด้านบน ถามว่ามันจะขึ้นมาถึงเหรอคุณครับตอนเช้าๆเนี่ยโอ้เช้าๆถ้าไม่มีข่าวมันขึ้นไม่ถึงแน่นอน 100% ครับทุกท่าน แล้วก็ช่วงบ่ายๆบ่ายๆนี่ก็อาจจะยังไม่ถึงนะโซนน้ำเงินด้านบนเนี่ยเอาเป็นว่าเรามารอดูกันก่อนครับว่า 1923.79 นั้นทองมันจะขึ้นมาถึงตอนไหนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งดีไหมครับทุกท่าน เพราะว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยเรามีไลฟ์นะในช่วงเวลา 13 นาฬิกาครับนักทุนครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันนะขอเลข2คนละ1ตัวนะครับนักทุน